คลิปนี้มาดูวิธี service และปรับตั้งเบรกก้ามปูของจักรยาน ถอดปลอกหุ้มปลายสาย ถอดน็อตยึดสายสลิง ปรับสายสลิงให้ตรง ถอดสายสลิงออกมานะครับ ปรับตัวตึงให้ขนานกับมือเบรกนะครับ มันจะเป็นร่องอย่างนี้ แล้วก็ปลดสายเบรกออกได้เลยนะครับปึ๊บนี่ตรงปลายสายมันจะมีหมุดอย่างนี้ จากนั้นนะครับ ดึงสายสลิงออกมาทำการฉีดสเปรย์เข้าไปที่ปลอกสายนะครับ ให้สเปรย์พุ่งออกมาอีกปลายอีกด้านหนึ่งนะครับ เพื่อหล่อลื่นด้านใน จากนั้นใช้จระบีทาสายสลิงชโลมให้ทั่วเลยนะครับ ชโลมให้ทั่วตลอดเส้นเลย ถ้าปลายสายแตกให้ทำการจัดและตัดส่วนที่แตกออกนะครับ ยัดให้ทะลุออกมาอีกฝั่งหนึ่งสายเบรกจะลื่นแล้วนะครับ หลังจากนั้นตรงนี้เป็นตัวตึงหรือหย่อนสายสลิงนะครับ ให้เราปรับมาอยู่ที่ประมาณกลางๆ ให้มันตึงได้หย่อนได้นะครับ จากนั้นใส่สายสลิงกลับเข้าไปที่เดิม ใส่หมุดเข้าไปนะครับ ปรับตรงนี้ให้มันตรงร่องปุ๊บล็อกบิดไปนิดนึงเพื่อไม่ให้สายมันหลุดนะครับ อ่าฉีดสเปรย์ตามจุดหมุนต่างๆนะครับ จากนั้นใส่สายสลิงเข้าไปที่ตัวปรับด้านบน จากนั้นเสียบเข้าไปที่รูด้านข้างนะครับ ด้านข้างมันจะมีรูสำหรับสอดสายสลิงเข้าไปปึ๊บบีบนะครับ ใช้มือด้านหนึ่งบีบเบรกให้แน่น ดึงสายสลิงให้ตึงนะครับ ปรับตัวปรับที่เบรกให้มันอยู่ตรงกลาง ให้สามารถตึงหรือหย่อนได้นะครับ ปรับให้มันอยู่กลางๆอ่ากำเบรกให้แน่น ดึงสายให้ตึง จากนั้นขันน็อตยึดตรงจุดนี้ให้แน่นเลยนะครับ ถ้าไม่แน่นสายสลิงอาจจะหลุดได้นะครับ ในกรณีที่เรากำเบรกแรงๆนะ ระวังนะครับ จากนั้นมาลองเบรกดูถ้ามันตึงไปให้ทำการหย่อนนะครับ จะหย่อนที่มือเบรก หรือหย่อนที่ตัวก้ามเบรกด้วยก็ได้นะครับ เบรกก้ามปูมันจะสามารถหย่อนหรือตึงได้หลายจุด ถ้าตรงนี้เฮ้ยรู้สึกว่าเบรกแข็งอยู่ เราก็มาปรับตรงนี้หย่อนลงนะครับ จะปรับหย่อนหรือปรับตึงอันนี้ขึ้นอยู่กับระยะเบรกหน้างานเราเลยนะครับ เมื่อได้ระยะที่พอใจก็ทำการล็อกน็อตนะครับ เสร็จเรียบร้อย กรณีที่มันเบรกแล้วมันกำแค่ข้างเดียวนะครับ แสดงว่าสปริงมันไม่ balance เห็นไหมมันจะมีสปริงอยู่ตรงกลางนะครับ เราต้องทำการปรับแกนด้านล่าง เพื่อให้สปริงมัน balance ซ้ายขวาเท่ากันนะครับ คลายน็อตออก ปรับสปริงให้เอียงล็อกน็อตเข้าลองกำเบรกดูนะครับ จนกว่าจะได้ตำแหน่งที่สองฝั่งเบรก balance กัน เท่านี้นะครับ วิธีการปรับตั้งเบรกก้ามปูก็ง่ายๆประมาณนี้ ลองเบรกดูนะครับ ล้อจะต้องไม่สีผ้าเบรกกำแน่นกำง่ายเบรกหัวทิ่ม